สวัสดีครับ ผม Mister LikeStock นะครับ เริ่มต้นลงทุนอย่างมั่นใจขออีกถึง Mister LikeStock นะครับ เราจะเพื่อลงทุนเริ่มเดินทางไปด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปแกะหุ้นตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือหุ้น AEONTS นะครับ คราวนี้เราจะเจาะประเด็นนะครับ แล้วก็ดูของตัวธุรกิจด้วยว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ สาเหตุที่ผมทำตัวนี้ก็เพราะว่าใน ไลน์ แอดนะครับ เดี๋ยวผมให้ ไลน์ แอดนิดนึงนะฮะ ไลน์ แอดนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกท่านแอดเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนี่ย ผมจะส่งชุดการบ้าน เอ่อหุ้นที่น่าทำการบ้านให้ไปแล้วนะ ก็จะเป็นคลิป YouTube นะครับ แต่ไม่ได้เปิดเผยเป็น Public นะครับ ก็แอดไลน์ที่ แอด mrstock ผมส่งให้ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่งแอดมาก็พิมพ์คำว่าหุ้นเด่นนะครับ เดี๋ยวจะได้ตัวนี้ไปนะครับ ผมก็เลยมาทำเพิ่มเติมว่าเออหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เผื่อทุกท่านเนี่ยจะได้แบบเริ่มต้นทำการบ้านไปด้วยกันนะ ผมก็หวังว่าจะได้เป็นแนวทางในการทำการบ้านให้แต่ละท่านนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ หุ้น AEONTS นะครับ เราจะเจาะธุรกิจหุ้นตัวนี้กันนะครับ โอเคนะครับ หุ้น AEONTS นะครับ โอเคนะสำหรับท่านที่แอดมาพิมพ์เขาอ่านงบได้ตัวเอ่อ อีบุ๊กสำหรับอ่านงบแล้วก็ไฟล์นะครับ ส่วน list หุ้นทำการบ้านนะ ก็พิมพ์มาเขาว่าหุ้นเด่นนะครับ อ่ะ มาเข้าสู่ประเด็นนะ หุ้น AEONTS เนี่ยนะครับ อาจจะเคยได้ยินคำว่า AEONTS มาบ้างแล้วนะครับ AEONTS เนี่ยก็มีทั้งห้าง มีทั้งธุรกิจมากมายนะ จริงๆ AEONTS เนี่ยก็เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีธุรกิจหลากหลายในไทยนะครับ คราวนี้ AEONTS เนี่ยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาชื่อว่า AEONTS ธนสินทรัพย์นะครับ ก็ทำเอ่อเกี่ยวกับบัตรเครดิต หลายท่านจะเคยใช้บริการอยู่แล้วนะ อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ คราวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเขาไม่มาอัปเดตนะ ผมก็เลยต้องไปเอารายงานประจำปีนะครับ แล้วก็สไลด์ที่เขา present นะครับ โอเคนะ มาดู structure shareholder นิดหนึ่งนะครับ shareholder เขาเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีส่วนของ AEON Group อ่ะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สถาบันน่ะถืออยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นักลงทุนที่เป็นแบบนักลงทุนเฉพาะทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ถืออยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ น้อยมากนะ ดังนั้นเป็นหุ้นที่สภาพคล่องน้อยนิดนึงนะครับ ราคาก็ประมาณสักแถวร้อยปลายๆถึงสองร้อยประมาณช่วงนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ อันนี้ก็ให้ดูโครงสร้างนะ ก็กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยที่ถือสามกลุ่มนี้นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรายใหญ่นะ ส่วนรายย่อยทั่วๆไปก็ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าสภาพคล่องก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่ะ โอเคนะ คราวนี้มาดู segment ของลูกค้าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ ลูกค้า segment ของเขาเนี่ยนะครับ เขาก็จะเน้นลูกค้ากลุ่ม เอ่อที่มีฐานเงินเดือนนะฮะ ก็ตั้งแต่บัตรเครดิตเนี่ย ตั้งแต่ประมาณ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ หมื่นห้าพัน นะครับ นะ บัตรเครดิต ส่วน personal loan หรือบัตรกดตังต่างๆเขาเนี่ย เขาก็จะเริ่มตั้งแต่กลุ่มที่แบบรายได้แบบไม่ค่อยเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติเราเลือกของบัตรเครดิตเนี่ย คนที่เอ่อบัตรแรกๆที่เขาจะทำกันก็คือบัตร AEONTS นะครับ ก็ลองทำดูได้นะ ผมว่าบัตรเขาก็มีคุณสมบัติที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูในกลุ่มของบัตรเครดิตนะครับว่ามีใครเป็นผู้เล่นในตลาดบ้างนะครับ กลุ่มบัตรเครดิตเนี่ยผู้เล่นในตลาดเนี่ยก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นแบงก์เอ่ยนะครับแล้วกลุ่มที่เป็น non bank นะครับซึ่งโลโก้ก็ตามนี้นะส่วนของบัตรเครดิตเนี่ย AEON เนี่ยเขามีสัดส่วนเนี่ยที่จำนวนบัตรเนี่ยที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยอด outstanding เนี่ยก็คือยอดที่ปล่อยกู้ได้เนี่ยนะครับก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะยอดใช้จ่ายของเขานะฮะถัดมานะ personal loan ของเขานะครับก็ AEON เนี่ยก็เออเพื่อนคู่แข่งหลักๆเขานี่ก็จะเป็นกลุ่ม non bank นะซึ่งเราก็ได้เจอกลุ่ม non bank อยู่แล้วนะครับก็เอ่อ AEON เนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอ่อสัดส่วนของการปล่อยสินเชื่อเขาก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่ามีนัยยะนะก็ประมาณโดยภาพรวมเนี่ยก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อมูลหนี้ทั้งหมดนะก็ถือว่าเป็นของเขาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ะถัดมานะครับอันนี้ผมก็ตัดมาจากรายงานประจำปีนะเออต้องบอกก่อนว่า AEON เนี่ยเขาปิดงบไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ AEON เนี่ยจะปิดงบปี ปลายเดือนกุมภานะครับถ้าเป็นหุ้นทั่วไปเนี่ยก็จะปิดประมาณสามสิบเอ็ดธันเอ่อธันวาถูกต้องไหมนั้นเนี่ยเขาก็จะปิดงบก่อนชาวบ้านนะดังนั้นเนี่ยงบเขาที่เราสังที่เราสังเกตเห็นเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นปีหกหก นะครับก็เอ่อล่วงหน้าไปนิดนึงนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยงบเขาจะประกาศก่อนชาวบ้านแบบเป็นตัวแรกๆเลยที่ประกาศนะครับซึ่งช่วงเนี้ยผมอัดคลิปเนี่ยวันที่เท่าไหร่อ่ะผมอัดคลิปวันที่เก้านะอัดคลิปวันที่เก้าผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ้ยเร็วๆนี้เดี๋ยวงบ AEON ก็จะประกาศแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะปิดเดือนเอ่อปิดเอ่อ คิว สอง ไอ้ คิว สาม ของเขาเนี่ยก็จะมีเดือน เอ่อเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดนะครับเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดแล้วก็ประกาศงบภายในสี่สิบห้าวันก็ประมาณแถวๆนี้ครับไม่เกินกลางเดือนนี้ก็จะประกาศแล้วแต่ปกติเขาจะประกาศต้นๆมกราเนี่ยนะครับที่จะได้เห็นงบ คิว สาม ของเขานะครับ อ่ะคราวนี้มาดูรายละเอียดนิดนึงนะอันนี้ผมก็ตัดมาจากรายงานประจำปีเนาะก็คือจำนวนบัตรของเขาอ่ะเป็นไงบ้างนะจำนวนบัตรของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีสัดส่วนเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็โอเคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยอดใช้สินเชื่อเนี่ยนะครับมันก็จะมี drop บ้างตอนช่วงปีโควิดนะรายได้เขาก็ drop ลงนะฮะ เดี๋ยวดูภาพรวมยาวๆแล้วกันนะครับ กำไรต่อหุ้นนะฮะก็ผ่านช่วงโควิดผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือปีหกสองถือเป็นปีหกปกติแล้วกันนะครับแล้วคราวนี้ช่วงโควิดเนี่ยก็ค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆแต่ก็ถือว่ายังมีกำไรนะผมว่าเขาก็บริหารดีแล้วก็ไม่ได้ drop อะไรรุนแรงมากนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะนะฮะ คราวนี้มาดูเงินปันผลนะเนื่องจากว่าเขาเป็นธุรกิจที่อาจจะไม่ได้จ่ายปันผลเยอะมากนักนะครับอัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยเขาประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ อาร์ โอ เอ นะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี ก็ถือว่าใช้ได้นะแถวๆประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูโครงสร้างนะครับว่าโครงสร้างรายได้เขาเป็นไงบ้างนะครับโครงสร้างรายได้ทั้งปีเขาเนี่ยนะครับก็สัดส่วนของเป็นบัตรเครดิตเนี่ยก็จะทำให้เอ่อมีโครงสร้างรายได้เนี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสินเชื่อส่วนบุคคล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็หลักๆก็คือสองตัวนี้ก็ซัดไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วตอนนี้นะเขาก็ยังมีขยายไปยังประเทศเอ่อรอบบ้านเราก็เช่นประเทศกัมพูชาด้วยนะครับ อ่าคราวนี้มาดูสัดส่วนรายได้นะเอ่อก็สัดส่วนรายได้รวมนะก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบัตรเครดิตก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้ก็รวมกันก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่าเป็นรายได้ส่วนหลักของเขานั่นเองนะครับอ่าเราจะได้พอรู้แล้วว่าเขามาจากส่วนรายได้ได้บ้างนะครับบัตรเครดิตก็คือบัตรเครดิตที่เอ่อค่าใช้จ่ายที่ชาร์จไปดอกเบี้ยที่คิดได้นะครับส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลเช่นเอ่อบัตรกดเงินสดต่างๆเงินสดต่างๆของเขานะถ้าเกิดว่าใครเคยสมัครของเขาเนี่ยเขาก็จะแถมบัตรไม่ได้เรียกแถมเนี่ยเรียกว่าบังคับให้เราสมัครไปด้วยเลยแล้วกันนะครับก็คือบัตรกดเงินสดด้วยนั่นเองนะฮะ อ่ะหรือบางทีเขาก็เอ่อ ให้กดเงินสดได้ด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับคราวนี้เราพอทราบรายละเอียดคร่าวๆแล้วคราวนี้เราไปดูเจาะลึกของตัวเลขกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูเนาะนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็วิธีการดูนะผมก็จะใช้เว็บไซต์ของผมเองนะไม่แน่ใจว่าหลายท่านเคยใช้ไหมนะครับก็ไปที่เว็บไซต์ mrlikestock ดอท คอม นะครับแล้วก็เลือกกราฟ Net Profit ตรงนี้เนาะนะครับอ่ะเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บก็พิมพ์ชื่อย่อหุ้นที่สนใจลงไปนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น AEON นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงเปลี่ยนภาษาอ่ะ A E O N T S นะ AEON ธนสินทรัพย์นะครับ โอเคเราก็จะมีรายละเอียดให้นะว่าเป็นธุรกิจอะไรยังไงบ้างนะครับคราวนี้ผมก็ดูทรงกำไรเดี๋ยวคราวนี้พอทรงกำไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาลองคำนวณกำไรคร่าวๆกันไหมที่จะประกาศนะเดี๋ยวมาเดากันดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็ช่วงเขาจะปิดงบไม่เหมือนชาวบ้านนะจะสังเกตว่างบเขาเป็นปีสองสามแล้วนะครับก็คือปีหกหกนะก็คือไตรมาสหนึ่งนะครับก็คือเขาจะปิดเดือนกุมภาใช่ไหมไตรมาสหนึ่งก็คือมีนาเมษาพฤษภานะครับ ก็เดือนสาม สี่ ห้าขอเรียกเป็นตัวเลขแล้วกันนะเดี๋ยวงงนะฮะถัดมาก็เป็นหก เจ็ด แปดนะครับอ่า ถัดมาก็เก้า สิบ สิบเอ็ดนะดังนั้นเนี่ยงบที่กำลังจะประกาศไตรมาสสามของเขาที่เราจะประกาศนะตอนนี้เนี่ยเราต้องจำช่วงก่อนนะคือช่วงเดือนเก้า สิบ สิบเอ็ดกันยาตุลาพฤศจิก็ยังไม่ใช่ช่วงพีคเนาะก็ยังไม่ใช่ช่วงพีคนะครับช่วงพีคจริงๆเขาอ่ะจะไปอยู่แถวประมาณ คิว สี่ ก็คือเดือนธันวามกรากุมภาโอ้โหผมก็มองว่าเฮ้ยไอช่วง คิว สี่ ที่จะประกาศเนี่ย ผมเชื่อว่ายอดใช้จ่ายบัตรเครดิตเขาอ่ะมันจะทำแบบ all time high และกำไรคิดว่าน่าจะ all time high ได้คำถามคือทำไมก็เพราะว่าช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนกุมภาเนี่ยนะครับมีมาตรการช็อปดีมีคืนดังนั้นเนี่ยเวลาคนใช้จ่ายเนี่ยก็นิยมใช้บัตรเครดิตในการจ่ายไปก่อนถูกต้องไหมเผื่อจะออกใบเสร็จด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงเดือนธันวาก็เป็นช่วงที่คนจับจ่ายใช้สอยเยอะที่สุดด้วยนะครับอ่าโอเคเนาะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น งบเนี่ยน่าจะดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนเพราะปีที่แล้วน่ะตอนตอนช่วงเอ่อเดือนธันวาถึงเอ่อถึงกุมภาปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีช่วงแพร่ระบาดของโควิดนะทำให้เกิดการล็อกดาวน์เกิดขึ้นก็ทำให้งบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าโอเคตอนนั้นเนี่ยผมก็มองว่างบของ AEON เนี่ยน่าจะ recovery กลับมาสู่ภาวะปกติได้แล้วแล้วก็จะทำการเติบโตเรื่อยๆตามที่เขาควรจะเป็นนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูก่อนว่าเออแล้วครึ่งปีเนี่ยเขาทำกำไรไปได้เท่าไหร่เนาะไตรมาสหนึ่งเอ่อของเขาผมเขาเรียกตามไตรมาสเขาแล้วกันนะจะไม่งงนะครับเพราะว่าเขาปิดปีเหมือนชาวบ้านเนาะก็ทำไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะตอนนี้ก็เป็นเก้าร้อยนะรวมกันก็น่าจะ สองพัน กว่าๆนะผมเปิดเว็บไซต์ดูแล้วกันนะอันนี้ผมสามารถลิงก์ไปเว็บไซต์ได้ด้วยเนาะ นั้นให้ภาพเนี่ยก็คือว่าครึ่งปีเนี่ยเราทำมาแล้วประมาณ สองพัน นะเดี๋ยวผมเขียนตัวเลขให้ง่ายๆดีกว่านะฮะครึ่งปีเนี่ยก็เอ่อครึ่งปีเนี่ยครับก็ทำตัวเลขมาแล้วประมาณ สองพัน ล้านนะครับ ตีวงกลมแล้วกันนะฮะครึ่งปีนะครับ นะครึ่งปีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทั้งปีจะเป็นเท่าไหร่เนาะนะครับ อ่ะโอเคนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูต่อเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยเออไอตรงเนี้ยมันยังไง คิว สาม ที่ประกาศมาเนี่ยที่กำลังจะประกาศช่วงต้นต้นมกราเนี่ยผมเชื่อว่ามันมากกว่าตัวนี้แน่ๆอยู่แล้วเพราะตอนนั้นโดนล็อกดาวน์เนาะนะครับ ก็ปีที่เคยทำไว้นะก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านผมก็เชื่อว่าน่าจะมากกว่านั้น นะครับแล้ว คิว สี่ ปิดปีของเขาเนี่ยที่เออมีโครงการช็อปดีมีคืนด้วยผมก็เชื่อว่ามันน่าจะมากขึ้นนะครับแล้วก็ตามเศรษฐกิจที่ของบ้านเราที่เริ่มดีขึ้นนะก็จีนเนี่ยเอ่อคลายล็อกดาวน์นะเปิดให้นักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวได้ประมาณวันที่แปดอ่าวันที่แปดเอ่อมกราที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมก็เชื่อว่าเศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นการจับจ่ายจับจ่ายใช้สอยของคนก็ดีขึ้นก็ส่งผลต่อการใช้จ่ายของภาพของบัตรเครดิตนะครับผมเชื่อว่าน่าจะดีขึ้นแน่นอนนะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าครึ่งหลังเนี่ยน่าจะดีกว่าเอ่อแท่งนี้แน่ๆนะครับแท่งนี้แน่ๆนะทุกท่านก็ต้องไปเดาเอาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองเดากันไหมอ่ะมาทุกท่าน ถ้าดู YouTube อยู่นะฮะช่วยคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงเพราะว่างบจะออกแล้วนะดังนั้นเนี่ยทุกท่านต้องเดาก่อนงบออกนะผมไม่รู้ว่าผมลงคลิปก่อนงบจะออกหรือ เอองบจะออกก่อนลงคลิปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่างบยังไม่ออกทุกท่านเดากับผมนะ ผมเดาคร่าวๆแล้วกันนะเอานี้ช่วยกันเดาอันนี้คือเดานะครับผมบอกเลยว่าเดาไม่ใช่เป็นการชี้นำใดๆแต่อย่างใดนะนี่คือการเดานะฮะ เอ่อเดี๋ยวเราพอเดาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมีตัวให้ recheck ให้ว่าเออหลังจากที่เราเดาเล่นๆแล้วเนี่ยเราจะ recheck กับข้อมูลจริงยังไงเนาะผมเชื่อว่ามากกว่านี้แน่นอนนะยังไงก็มากกว่านะครับก็ที่เขาทำไว้ หนึ่งพัน กับ เก้า ล้านเอ่อผมเดา เดาเท่าไหร่ดีอะก็ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบ ไหมเออ หนึ่งพันห้าสิบ แล้วกันนะ นะผมเดาเลยนะนะครับก็ คิว สาม ที่เขาจะประกาศเนี่ยก็ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทนะครับทุกท่านลองเดามาก็ได้นะว่าเรามาดูกันว่าใครจะตรงกันบ้างนะครับอ่ะ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทเดี๋ยวเราต้องเราเดี๋ยวเราต้องเดาทั้งปีด้วยใช่ไหมเราก็เดาตัวนี้ด้วยนะตัวนี้เคยทำไว้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ผมก็เตรียมกลมสัก หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วกันอ่ะประมาณนี้นะอ่ะสมมติเราตีเยอะหน่อยก็ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะไม่ไรฮะเหลือเผื่อเผื่อหรือขาดก็ช่างมันนะฮะ โอเคนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่านี่คือเกิดจากการคาดการณ์นะ ก็โอเคเราก็ดูแนวโน้มธุรกิจแหละครับเพราะว่าเออมันก็เป็นธุรกิจที่มันเห็นอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจของเราก็เริ่มฟื้นขึ้นเนาะนะครับเราก็จะพอเดาตัวเลขคร่าวๆได้เนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับดังนั้นเนี่ยสองตัวนี้รวมกันเนาะนะครับก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันสามร้อย ไหมเอ้ย สองพันสามร้อย นะก็ตีคร่าวๆนะก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ประมาณ สองพันสามร้อย นะครับอ่ะ สองพันสามร้อย ครึ่งปีแรกทำมาแล้วประมาณ สองพัน เมื่อกี้จำได้เนาะนะครับรวมกันนะทั้งปีนะครับ all year นะฮะ ก็จะประมาณ สี่พันสามร้อย บวกลบ ทุกท่านก็ต้องไปหัก margin of safety เองนะนะอันนี้ผมเดาคร่าวๆนะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยติดตามงบอะ คิว สาม เออเฮ้ยมันอยู่ในลายที่คิดว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้ามันน้อยกว่าที่คิดเราก็ drop ลงมา ถ้ามันน้อยกว่าที่คิดได้ตรงนี้เราก็ต้องปรับลดลงมาถูกไหมตรงนี้ก็ปรับลดลงมา ตรงนี้ก็ปรับลดลงมา ดังนั้นเนี่ยทุกท่านก็ต้องประมาณการคร่าวๆไปข้างหน้าก่อนผมผมผมยกตัวอย่างตัวเลขเนี่ยไม่ได้เป็นการชี้นำต้องบอกก่อนไม่ได้เป็นการชี้นำนะเพื่อเป็นการแบบสมมุติตัวเลขให้มันเข้าใจง่ายขึ้นถ้าผมแบบพูดแต่หลักการเฉยๆไม่สมมติตัวเลขเนี่ยทุกท่านจะงงมากเลยนะดังนั้นผมไปได้ตัวเลขประมาณนี้นะ สี่พันสามร้อย ล้านนะครับ โดยคร่าวๆนะโดยคร่าวๆนะครับไม่รู้เอ่ออันเนี้ยอันเนี้ยเราก็ต้อง recheck นะต้อง recheck นะครับอันนี้ผมไม่ได้เป็นการคาดการณ์อะไรตัวงบแล้วผมเดาล้วนๆเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ผิดถูกไม่รู้นะครับต้องรองบออกนะดังนั้นผมก็เดี๋ยวเรามาลองดูงบกันนะ อ่ะทุกท่านก็ทุกท่านก็สงสัยแล้วว่าเออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันถูกหรือมันผิดหรือมันใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงนะแต่เราเพิ่งทำมือใหม่เราแบบก็ไม่ได้มานั่งรู้ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะผมมีตัวช่วยให้ทุกท่านนะทุกท่านจะได้ลองทำการบ้านเองเป็นนะจุดประสงค์หลักในการทำคลิปผมนะผมอยากให้ทุกท่านทำการบ้านเองเป็นนะครับเพราะว่าเออบางทีผมอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาทำคลิปให้นะครับผมยังทำงานประจำอยู่ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะแต่ไหนผมมีเวลาผมจะทำคลิปให้นะ ก็ถือว่าเรามาคุยเป็นเพื่อนกันแล้วกันเนาะนะครับอ่ะโอเคนะทุกท่านดูบทวิเคราะห์ครับ เออนะกำไรเขาจะมีแบบบทวิเคราะห์ให้ว่ากำไรแต่เขาเป็นกำไรต่อหุ้นใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่ากำไรต่อหุ้นของเราทำได้เท่าไหร่เนาะก็เมื่อกี้เราคิดได้ประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับก็ถือว่า all time high นะ all time high ผมก็เป็นผมว่ามันพอมีโอกาสนะทุกท่านต้องติดตามข่าวติดตามอะไรดูเนาะ อ่ะ สี่พันสามร้อย หารด้วยจำนวนหุ้นนะครับวิธีการดูจำนวนหุ้นนะครับทุกท่านอย่าดูตรงหน่วยเป็นบาทนะผมขอร้องเลยนะอย่าดูหน่วยเป็นบาทเพราะว่าเออหุ้นแต่ละตัวไม่ได้เป็นพาบาทเดียวนะเวลาดูว่าจำนวนหุ้นเนี่ยให้ดูคำว่าชำระแล้วตรงนี้นะครับเนี่ยครับชำระแล้วแล้วก็หน่วยเป็นหุ้นนะสองร้อยห้าสิบล้านหุ้นอ่ะเครื่องคิดเลขมาเดี๋ยวผมหาเครื่องคิดเลขแป๊บ อ่ะเดี๋ยวย้ายไปแป๊บหนึ่งโอเคใหญ่ไป อึ๊บ อ่ะมาเครื่องคิดเลขมามาหารกันดีกว่าว่าที่เมื่อกี้เราคิดกันมา สี่พันสามร้อย นะครับคร่าวๆนะดังนั้นเนี่ยปรับเพิ่มปรับลดได้ตามความเข้าใจของแต่ละท่านนะครับตามความที่เอ้ยถ้าเกิดว่าเรามองว่าบัตรธุรกิจดีโอเคก็เลขนี้หรือมากกว่านี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านมีมุมมองว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะดีอย่างนั้นนะมันอาจจะแบบเออยอดหนี้เสียจะเยอะขึ้นเออเราก็ปรับลงได้นะดังนั้นเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านนะผมบอกก่อนนะทุกท่านก็ต้องลองกะกะเองแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคนะก็หารด้วยสองร้อยห้าสิบ อี พี เอส ประมาณ สิบเจ็ดจุดสอง นะดังนั้นเนี่ยกำไรต่อหุ้นที่คาดการณ์ว่าจะประมาณสัก สิบเอ็ดจุดสอง สิบเจ็ดจุดสอง เวลาเราลงทุนเนี่ยเราก็คิดคร่าวๆอย่างนี้ก่อนว่าเออมันควรได้ประมาณเท่าไหร่เนาะผิดถูกไม่เป็นไรมันมันไม่ได้แบบ เออเขาเรียกว่าต้องแบบเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับแค่เราแบบพอมีกรอบคร่าวๆว่าเออมันควรได้ประมาณเท่าไหร่เนาะหลังจากนั้นเราก็มา recheck นี่ขั้นตอนในการ recheck ก็ไปดูบทวิเคราะห์ฮะ ดังนั้นเนี่ยบทวิเคราะห์เนี่ยก็จะทำไว้อยู่หลายเจ้ามากทำไว้อยู่เจ็ดเจ้านะครับเขาก็คำนวณกำไรปีสองสามก็คือจบ คิว สี่ ของปีเนี้ยนะฮะ ของเขาเนี่ยเขาก็ทำมา สิบเจ็ดจุดสี่ สิบเจ็ดจุดสาม สิบหก บ้าง สิบเก้า บ้างเนี่ยนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็ถือว่ามีความรู้นะเขายังออกราคามาค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราทำไปเนี่ยเราก็ถือว่าเออเราก็ทำได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ลองดูว่าใกล้เคียงเขาไหมโดยเฉลี่ยเนี่ยเขาทำ สิบเจ็ดจุดหกแปด เออเราก็ทำก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้เลวนะเราก็ถือว่าก็ใกล้เคียงอันนี้ก็คือเป็นหลักในการวิเคราะห์ดังนี้ทุกท่านเนี่ยก็ลองเอาไปวิเคราะห์หุ้นแต่ละตัวก็ได้ผมก็แนะนำหลักการง่ายๆคร่าวๆคือว่าเราดูธุรกิจเราเข้าใจธุรกิจก่อนว่าเขาธุรกิจอะไรยังไงบ้างแล้วแนวโน้มจะดีไม่ดีหลังจากนั้นเนี่ยทุกท่านมาที่เว็บไซต์ผมก็ได้ แล้วก็เปิดทรงกราฟดูอะว่าทรงกราฟอะมันดูมีทรงมีแนวโน้มไหมแล้วก็ดูว่าเออมันน่าจะมากกว่าปีที่แล้วสมมติถ้าเกิดสมมุติว่าผมมองว่ามันน่าจะดีกว่าก็คือปีแล้วทำได้เท่านี้ใช่ไหมเราก็คิดว่าดีกว่าเราก็บวกบวกไปว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราว่ามันแย่กว่าเราก็ลบลงไปเท่าไหร่เนี่ยเออแค่นี้เราก็ทำให้เราสามารถประมาณการกำไรได้ง่ายขึ้นแหละนะครับอ่ะโอเคเนาะอันนี้เราก็จะรู้กำไรคร่าวๆแหละนะครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่เราก็รู้เออบทวิเคราะห์ที่เขาเขียนมา สิบเจ็ดจุดหก โดยเฉลี่ยก็ถือว่าเออก็เราก็ถือว่าใกล้เคียงเขาเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาคิดว่า พี อี นะครับว่าของบริษัทเนี้ยจะเป็นเท่าไหร่นะ พี อี ก็ประมาณสักเออสิบเท่าสิบเอ็ดเท่านะครับ ตรงนั้นเนี่ยเวลาทุกท่านเวลาประเมินมูลค่าหุ้นนะทุกท่านก็หลักการง่ายๆนะวิธีการหลักการในการราคาหุ้นราคาเป้าราคาหุ้นนะ มันก็จะเท่ากับเอ่อ อี พี เอส นะครับ คูณด้วยค่า พี อี นะครับ อี พี เอส เนี่ยเมื่อกี้เราหาแล้วนะเราจะหาเองก็ได้นะครับหรืออาจจะอาจจะบทวิเคราะห์ก็ได้นะส่วน พี อี เนี่ยเราก็ต้องดูจากว่าเออหุ้นตัวพวกนี้ธุรกิจพวกนี้มันได้ พี อี ประมาณเท่าไหร่เพราะแต่ละธุรกิจเนี่ยมันมี พี อี ไม่เท่ากันถูกต้องไหมก็แล้วแต่ความเสี่ยงของธุรกิจแล้วแต่ตลาดจะให้ พี อี ของหุ้นตัวนั้นๆด้วยนะเพราะว่าตลาดก็ชอบ พี อี ได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็โดยหลักการนะวิธีการที่ผมชอบใช้วิธีหนึ่งก็คือว่าอ่ะอ่านบทวิเคราะห์ไปอ่ะว่าบทวิเคราะห์เขาให้เท่าไหร่นะถ้าบทวิเคราะห์เขามีรายละเอียดให้ก็ลองกดเข้าไปอ่านดูนะผมก็ชอบอ่านบทวิเคราะห์นะอันนี้ก็ของจากหยวนต้านะครับเขาก็ให้ภาพมาว่าเออธุรกิจเขาเป็นไงบ้างเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปอ่านเพิ่มเติมเองแล้วกันนะครับ คราวนี้ เวลาเราอยากรู้ว่า พี อี ของหุ้นตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะผมก็จะมีทำตัวนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาเรียกว่า ตัว พี อี band เออนะ พี อี band ก็คือว่าผมก็จะเอา เอา พี อี ของหุ้นตัวนี้ย้อนหลังไปนะทุกๆเดือนนะครับแล้วเอามาพอตเป็นกราฟนะครับอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์จริงเนาะแล้วก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็เอามาพอตเป็นกราฟนะครับก็ได้ค่าเฉลี่ยว่าเออค่าเฉลี่ยของหุ้นตัวนี้ พี อี ที่ควรจะเป็นอ่ะมันประมาณสิบสองมันก็จะมีช่วงที่เขาแบบมากบ้างน้อยบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเออ band ของเขาก็คือว่าระดับความถูกความแพงเนี่ยก็คือบวกไปหนึ่ง เอส ดี บวกไปสอง เอส ดี ถ้าใครอยากรู้อะว่ามันมีความหมายยังไงเนี่ยให้ไปที่ช่องผมอะแล้วแล้วพิมพ์คำว่า พี อี band อะผมจะอธิบายละเอียดว่าเออมันหมายถึงอะไรแล้วทำยังไงนะครับ ก็โดยค่าเฉลี่ยของหุ้นตัวนี้ พี อี มันก็แต่ประมาณตั้งแต่ เก้าจุดห้าแปด ผมตีกลมประมาณสิบและโดยค่าเฉลี่ยก็สิบสองดังนั้นเนี่ยเราก็คิดแล้วว่าอ๋อหุ้นตัวนี้นะ พี อี ที่มันควรจะเป็นโดยคร่าวๆเนี่ยนะ พี อี ที่มันควรจะเป็นของเขาของเขาเนี่ยก็ประมาณสัก สิบถึงสิบสอง นะสำหรับในเคสที่หุ้นดู พี อี ได้เราก็จะดูด้วยเคสเนี้ยเออหุ้นที่แบบเออ พี อี มันอยู่ในกรอบสวยๆอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เพราะว่าค่ามันก็ไม่ได้แบบกระโดดอะไรมากมายนะดังนั้นเนี่ย P ที่ควรจะเป็นก็ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหุ้นตัวเนี้ยเราไปคำนวณแล้วอ่ะแล้ว พี อี มันอยู่แถวโซนล่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าถูก เนี่ยถูกแต่ถ้าเกิดเราไปคำนวณแล้ว พี อี อยู่โซนบนๆเนี่ยเราก็ถือว่าค่อนข้างแพงนิดนึงตอนนี้ถ้าเกิดแพงแล้วถามว่าลงทุนได้ไหมแพงเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าเออมันอาจจะรับประเด็นดีๆไว้แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดต่อว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้อีกไหมนะถ้ามันมีที่ดีกว่าเนี่ยหุ้นมันก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยเออไอ้ถูกแพงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่ามุมมองของเราเนี่ยมองกับหุ้นตอนนั้นยังไงนะครับถูกแล้วมีถูกอีกแพงแล้วมีแพงอีกขึ้นอยู่กับตลาดมุมมองด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ได้ปรับกลยุทธ์เราได้ว่าเออถ้าเกิดหุ้นถูกเนี่ยเราก็ถือได้อย่างสบายใจนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นแพงเนี่ยเราก็ต้องแบบระวังนิดนึงก็คือต้องแบบว่าเออเราซื้อราคานี้ถือว่ามีความเสี่ยงนะเราไม่ได้ซื้อแบบหุ้นที่มี margin of safety ที่อะไรมากมายนะดังนั้นเนี่ยถ้าหุ้นถูกเนี่ยก็ถือว่าจะมี เอ็ม โอ เอส อะสูงกว่านะครับก็เรียกว่า margin of safety นะตามหลักของ Warren Buffett นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเราก็รู้แล้วว่าหุ้นตัวนี้นะครับ อี พี เอส ได้แล้ว พี อี ได้แล้วนะที่เหลือทุกท่านกดคูณเองได้ไหมนะครับ <laughs> ผมก็จะได้แบบรู้สึกว่าเออไม่ได้ไม่เสี่ยงเกินไปนะผมก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนแบบเสี่ยงไปไหมนะฮะอ่ะโอเคนะทุกท่านก็ไปกดคูณเองคราวนี้ถ้าเกิดว่าในเคสที่มันดู พี อี ไม่ได้นะมันดู พี อี ไม่ได้เนี่ยทุกท่านก็ต้องมาดู พี บี วี band ไอ้ดู พี บี วี เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปคิดเป็นราคาหุ้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พี บี วี เนี่ยมันค่อนข้าง subjective นิดนึงแต่ให้ดูว่าตอนนี้มันอยู่ในโซนถูกหรือโซนแพงเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยก็คือประมาณช่วงปี สองพัน ต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นระยะเวลาปีเลยนะอันนี้คือเลขเลขเลขสองตัวข้างหน้าคือปีเลขสองตัวท้ายคือเดือนนะครับอ่านะผมได้เขียนเห็นให้เห็นง่ายๆนะสองสองเดือนสิบเอ็ดนะฮะ โอเค อ่าคราวนี้ เอ่อคราวนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงโควิดเนี่ยผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าไอ้ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบข้อมูลมันจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าราคาหุ้นกับกำไรแล้วก็พื้นฐานจะแปลกๆหน่อยดังนั้นเนี่ยถ้าให้ดูเนี่ยก็ดูตั้งแต่ปีสิบเก้าถึงปียี่สิบต้นมาเนี่ยว่ามันอยู่ในโซนไหนนะฮะดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยของ AEON เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในโซนแพงมากนะไม่ได้อยู่ในโซนแพงมากนะครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูราคากราฟราคากันบ้างนิดหน่อยนะฮะ AEON นะล่าสุดนะครับก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทเดี๋ยวดูกันยาวๆสิ ก็อืมก็ยังไม่ได้อยู่เป็นยอดดอยอะไรมากเพียงแต่ว่ามันก็เพิ่งขึ้นมาพอสมควรแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเราคำนวณดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยมัน พี อี เท่าไหร่เนาะเราขออนุญาตใช้ของบทวิเคราะห์แล้วกันนะถ้าผมจำได้ว่าบทวิเคราะห์เนี่ยเขาให้ไว้ที่ สิบเจ็ดจุดหก เนาะ ก็ สิบเก้าจุดสาม นะครับหาร สิบเจ็ดจุดหก ก็ พี อี ประมาณสัก สิบเอ็ด เท่านะ สิบจุดเก้า สิบจุดเก้า ก็ พี อี สิบเอ็ด เท่าก็ถือว่า เออ ก็ยังก็ยังอยู่ในโซนที่แบบกลางๆเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราคิดกันแล้วเนาะว่า พี อี ที่มันควรจะเป็นน่ะ มันก็อยู่แถวประมาณสัก สิบถึงสิบสอง เนาะ แถว สิบถึงสิบสอง เกินกว่านี้ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะอยู่ในโซนแพงนิดนึงนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกท่านไปเจอหุ้นตัวนี้ในโซนแพงก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีจุด stop loss ที่ไวขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องเฝ้านิดนึง แล้วก็ต้องดูพื้นฐานแบบดีๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านไปเจอหุ้นตัวนี้ตอนช่วงที่มันถูกอะนะครับ สมมุติแล้วกันนะ เราไปเจอตอนช่วงประมาณสัก เอ่อ อ่า ร้อย ร้อยเจ็ดสิบก็ได้นะ เราเจอ ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย พี ประมาณสิบเท่าเท่านั้นเองก็ถือว่าอยู่ในโซนถูก ทุกท่านก็สามารถที่จะถือได้อย่างสบายใจ เพราะว่ายังไง margin of safety เราก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกท่านก็ เอ่อ ต้องดูนิดนึงว่าเราไปเจอหุ้นตรงนี้ในโซนไหนนั่นเองนะครับ อืม น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากฝากทุกท่านนิดนึงนะ ก็สำหรับท่านที่ เอ่อ สนใจเรียนรู้การอ่านงบการเงินนะ ผมมีคลิปและ อีบุ๊กเนี่ยให้ดูประกอบนะ ฟรีเลยนะ ก็ทักทายมาที่อ่านงบนะครับ ก็แอดไลน์มาที่แอดไลน์นี้นะ แล้วก็พิมพ์มาว่าอ่านงบนะครับ ก็จะได้ไฟล์ อีบุ๊กต่างๆ ก็การดูงบนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็ชุดการบ้านนะครับ ผมก็จะทยอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะฮะ อันนี้ผมก็จะเป็นคลิป Exclusive นิดนึงนะ เป็นคลิปที่ไม่ได้เปิดเผย Public นะครับ ทุกท่านก็ต้องแอดเข้ามาแล้วก็พิมพ์มาว่าหุ้นเด่นนะ ผมก็จะเตรียมข้อมูลตรงนี้คอยเสิร์ฟให้ทุกท่านอยู่แล้ว ส่วนท่านที่อยู่แอดใน ไลน์นะครับ เวลาผมมีอัปเดตชุดใหม่เนี่ยนะครับ โดย โดยประมาณว่างบออกทีผมก็จะอัปเดตทีนึง หรือว่ามาทุกสองเดือนทุกเดือนนึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าตลาดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบมีนัยยะเนี่ย ผมก็จะอัปเดตให้ เพราะว่าหุ้นบางตัวเนี่ย มันก็พื้นฐานเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าราคามันก็แบบเฮ้ยขึ้นเยอะเกินไปอะไรเงี้ย มันก็ไม่แบบไม่ได้เป็นช่วงที่แบบเออ safe ในการที่จะทำการบ้านแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกท่านก็ถ้าเกิดแอดอยู่ใน ไลน์เนี่ย ผมก็จะส่งตรงถึงมือทุกท่านเลยนะ ส่วนท่านที่เพิ่งมาดูรับชมเนี่ยนะครับ ก็แอดไลน์แล้วก็พิมพ์มาว่าหุ้นเด่นนะครับ ก็จะได้เอ่อคลิป YouTube ที่ผมอธิบายหุ้นทั้งหมดเนี้ยไว้ให้นะครับ ก็เอาไว้ดูเลยนะ นี่ก็ Exclusive สำหรับท่านที่เป็นเพื่อนกันในไลน์ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่ติดตามกันมานะครับ ผมก็พยายามทำข้อมูลเนี่ยให้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ไว้แล้วเดี๋ยวเอ่อถ้าผมมีเวลานะครับ ผมจะพยายามมาทำการบ้านไอ้หุ้นต่างๆที่ผม list ไว้เนี่ยแหละนะครับ มาให้หมดเลย เพราะว่าอันหนึ่งก็คือผมจะไว้ดูเองด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าผมก็จะให้ทุกท่านเนี่ยได้เอาไปลองแบบฝึกฝนในการทำการบ้านด้วยนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทุกท่านมีหุ้นที่น่าทำการบ้านอยู่แล้วนะครับ ทุกท่านก็ลองลองทำการบ้านเนี่ยคล้ายๆแบบแนวทางที่ผมทำนั่งถ้ามี Opp Day ก็ฟัง Opp Day ไปนะ ผมว่ามันก็ง่าย แต่เนื่องจากว่า AEON เนี่ยไม่มี Opp Day นะครับก็เปิดมาตัวแรกก็ยากเลย AEON เนี่ยเป็นตัวแรกที่อยู่ใน list ของผมนะครับ ผมก็เลยหยิบมาก่อนนะครับ เปิดมาก็ไม่มี Opp Day ถ้ามี Opp Day เนี่ยผมง่ายเลยนะ ผมก็นั่งฟัง Opp Day ไป สี่สิบห้า นาที แล้วผมก็ตัดสไลด์มาแปะๆๆ แล้วก็อธิบายทุกท่านฟัง แต่จริงๆทุกท่านฟังเองเข้าใจไม่ต้องไม่ต้อง present ใครก็พอเข้าใจอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกท่านก็ไปดูตัวงบการเงิน ซึ่งถ้าเกิดว่ามี Opp Day เนี่ยเขาจะอธิบายงบการเงินโดย auto อยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ติดค้างประเด็นอะไรแล้วก็ผ่านมันไปนะ เออคราวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาทำการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับแล้วก็ลองกับประมาณการกำไร ผมต้องบอกก่อนว่าหุ้นบางตัวมันก็ประมาณกำไรได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็เราลองดูเทรนกำไรอ่ะจากจากเว็บที่ผมให้ไว้อ่ะนะครับถ้ามันดูมีทรงมีเทรนอย่างเงี้ยเออมันก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าหุ้นเทรนมันดูแบบกระจัดกระจายนะครับแล้วไปดูบทวิเคราะห์ด้วยโอ้บทวิเคราะห์เนี่ยก็ให้ราคาหรือกับหรือกำไรเนี่ยกำไรเนี่ยเป้าหมายเนี่ยโหแตกต่างกันมากเงี้ยเราไม่ต้องห่วงนะที่เราจะคำนวณไม่ถูกเลยขนาดนักวิเคราะห์เนี่ยไปฟังข้อมูลมาวันเดียวกันเนี่ยนะครับเขายังคำนวณที่แตกต่างกันขนาดนั้นเนี่ยเราเป็นนักลงทุนทั่วไปสามัญชนที่ไม่ได้มีข้อมูลเยอะขนาดนั้นเนี่ยเราควรไม่ได้คำนวณไม่ได้ก็ไม่ก็ไม่ได้เรื่องแปลกนะครับ ก็เออเวก็วิธีการคือว่าเราก็ดูคร่าวๆไว้ก่อนก็ได้เออเราคำนวณคร่าวๆไว้ก่อนว่าเป็นเท่าไหร่เราก็เชื่อตามที่เราคิดก่อนก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยพองบจริงออกมาเนี่ยเราก็ทำการ recheck ถูกต้องไหมถ้ามันจริงตามนั้นเออแปลว่าสมมติฐานเราก็ถูกนะเราก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แล้วก็ผิดแล้วก็แก้แล้วก็ปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงกำไรใหม่แล้วคูณค่า P ใหม่ก็ได้ราคาเป้าใหม่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือว่าผมก็อยากจะฝากว่าเอ้ยจริงๆแล้วการลงทุนสายพื้นฐานเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมก็ไม่ได้แบบจะเออเรียกไงมาอะไรแบบทำอะไรให้มันยากๆให้ดูก็คือว่าเอ้ยทำแบบนี้แล้วก็พอได้เป้าได้เป้าได้ได้เป้าได้ราคาอย่างน้อยเนี่ยเราเรายังพอรู้ว่ามีหลักยึดเหนี่ยวว่าเออหุ้นตัวเนี้ยมันควรจะมีราคาอยู่ในช่วงไหนถึงช่วงไหนนะครับเกินช่วงนี้ไปถือว่าแพงไหมเออถามว่าแพงเล่นได้ไหมเล่นได้คุณเก็งกำไรได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณว่าไปซื้อโซนแพงแล้วคุณบอกว่าคุณจะเป็นชาว vi ถือยาวเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าคุณไม่ได้ซื้อตอนที่มันมี margin of safety ไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาซื้อตอนคุณเจอหุ้นตอนโซนล่างๆเนี่ยเออตอนที่คนยังไม่ค่อยสนใจกันอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนถูกๆเงี้ยเออเราแบบจะเป็น vi ทนถือทนย่อทนดอยเอออย่างเงี้ยมันโอเคไงคือมันมีความคุ้มค่าเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยช่วงนี้ตลาดอ่ะมันใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ละมันประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ กว่า เออคนก็เริ่มแบบมีความฮึกเหิมในการซื้อหุ้นแต่จริงๆแล้วส่วนตัวผมนะถ้าตอนหุ้นขึ้นอ่ะผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าตอนหุ้นขึ้นเนี่ยนะมันเหมือนประมาณว่าเราอ่ะต้องไปซื้อของแพงถูกต้องไหมคือมันจะไม่เหมือนแบบคนทั่วไปคนทั่วไปจะชอบหุ้นขึ้นแบบหุ้นขึ้นยิ่งดียิ่งยิ่งเทรดยิ่งกำไรเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายในการสะสมหุ้นถือแบบถือเอากิจการอย่างเงี้ยนะครับผมก็มองว่าเออตอนหุ้นแพงอ่ะก็เหมือนเราซื้อของก็แพงขึ้นความคุ้มค่ามันก็น้อยลงนะครับแต่มันก็ดีตรงที่ว่าเออเราอาจจะถึงราคาเป้าหมายเร็วขึ้นแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าความปลอดภัยความอุ่นใจมันก็น้อยลงเท่านั้นเองนะครับ อืมก็ประมาณนี้แหละนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามมายังไงก็อย่าลืมฝากแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะก็แอดไปตรงนี้หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อมีข่าวสารอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะส่งตรงถึงมือทุกท่านเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ชอบไม่ชอบคลิปนี้อย่างไรเนี่ยฝากคอมเมนต์หน่อยนะผมชอบอ่านคอมเมนต์ทุกท่านจริงๆนะนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วผมจะได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปผมบอกเลยว่าแรงในการทำคลิปของผมเนี่ยเกิดจากการอ่านคอมเมนต์นะทั้งดีทั้งแย่ผมอ่านหมดนะคือถือขอให้มีคอมเมนต์เนี่ยผมชอบมากเลยผมรู้สึกว่าแบบ เหมือนเป็นเพื่อนกันอ่ะเพราะว่าเราจะได้แบบเออคุยกันสื่อสารกันด้วยนะก็การที่มีคนหลายๆท่านมาคอมเมนต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะก็ผมจะพยายามสละเวลาจากการทำงานประจำมาทำคลิปให้ทุกท่านเยอะขึ้นนะครับก็สัญญาเลยนะครับก็ขอบคุณที่ตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับบ๊ายบายครับ